อยากเห็นว่ะ
นี่ดูมาดคนเดินจกปูนได้โอ้โหรอตำรวจ
ครึ่งหนึ่งที่เราได้อยู่
กูว่ามีคนมาใส่
โคตรเท่โคตรเท่
ครับ
ดูเดินดูเดิน ผมดูนะผม ไปรอดหรือเปล่านะตำรวจเก่งนะผม เอาเบิดนะมาดูกันจะรอดหรือเปล่า โอ้โหแต่ทิ้งไกลอยู่นะ JR35 ตำรวจก็เหนื่อยหน่อยนะผม มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ คนขับเก่งด้วยนะผมคนนี้ เรียบร้อยตำรวจ ชนกำแพงนะผม มาดูกันนะ อย่าขาย R32 ทิ้งเลยนะพอได้เล่น R35 พอได้นั่ง R35 นะผมดูกันว่าเป็นยังไง โหดูจ่านะ ใครไม่แตกจับผมไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่นะครับผม นั่งไปลุ้นไป จบไม่ติดด้วยนะโชคดีนะผมมีแต่ไม้ ครับผมดูตำรวจจะหลงหรือไม่โอ้โหไม่หลงนะผมยังตามมาอยู่ แต่ทิ้งห่างอยู่ถ้าเป็น R32 ในโดนจี้ตูดเลยนะ อันนี้เป็น R35 นะครับผม เป็นรถแรงที่สุดในเซิร์ฟนะและขับดีที่สุดนะผมอนาคตผมต้องมีนะ ตำรวจหายไปแล้วนะเอาตามมาแล้วตามมาแล้ว ทิ้งระยะห่างอยู่นะ <laughs> อยากรอดนะผมเฮ้ยโดนยิงนะผม เป็นคนที่ยิงยางแม่นเลยนะตำรวจคนนี้ ครับผมมาดูกัน รอดไม่รอดนะ คนขับก็โหดนะผมโหดกับโหดเจอกัน <laughs> ตำรวจดิฟไปแล้ว นะครับผมดูต่อนะ ยังไงนะผม ตำรวจจะเลยนะผมไม่เบรกรอนะ โอ้โห คนขับใจดีนะผมเบรกรอตำรวจด้วยเหมือนอยากเล่นนะ คือเนี่ยที่จริงอ่ะหนีก็หนีรอดนะแต่แบบเหมือนเขาจะเล่นนะ เหมือนคนขับจะเล่นคนขับเบรกนะผมปั่นตำรวจนะ ปั่นตำรวจมากๆกลัวตำรวจจะออกนะผมบางทีเขาก็ท้อนะเขาเหนื่อยไล่ทั้งวันทั้งวัน มาดูกันนะผม ครับผมนั่งพยักหัวอยู่นั่นนะผมดูโยกโยก คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่า R35 นะรถมันเร็วนะผม ก็เลยหนีกันนานหน่อยแล้วตำรวจก็มีฝีมือนะตำรวจคนนี้ ตามมาติดๆนะผม เนี่ยผมว่าหลุดแน่เลยอย่างเงี้ย ตำรวจไม่ตามแหละ ตำรวจหลงแล้วนะผม อย่างนี้คือรอดแบบชิวๆแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะผม หลุดแบบง่ายๆเรียบร้อยครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวถ้าโดนตำรวจไล่อีกก็เดี๋ยวมา เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ อะไรเมื่อกี้ มาครับผมหนีตำรวจอีกแล้วนะครับผมลองดูนะเป็นยังไง เมื่อกี้ไม่รู้ตำรวจเป็นอะไรแคสหรือเปล่านะ มาดูกันนะครับผม ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะ ก็คดีจกปูนนะปูนก็อยู่ถ่ายรูปอยู่นะผม ไม่รู้เป็นยังไงนะ อ้าวตำรวจชนเสาไฟไปแล้วนะผมเมื่อกี้ นะครับผม 35นะ คันนี้ก็เป็นคันใหม่ป้ายแดงนะผมวันนี้วันที่2นะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะผมเนี่ย <laughs> เบรกรอตำรวจด้วยนะความกวน โหแล้วตำรวจอยู่หลังลู่เลยนะ ครับผมดูกันนะผม รถบรรทุกโอ้โหตำรวจเป็นไง ดูกันนะผมจะเป็นยังไงนะ NBC นะผมสีแดง ดูกันนะผมว่าจะรอดหรือเปล่านะรอบแรกก็รอดแรกมีการถอยหลังหลอกล่อนะผม ดูกันนะผมโดนยิงไปหนึ่งทีนะผม รถเริ่มแดงแล้วนะ เอ้าแตกหนึ่งโอ้โห ดูเป็นไงนะผมรอบนี้ ตำรวจโหดนะผม แตกแล้วหนึ่งล้อนะผม โอ้โหอาจจะมีเสียงเพลงดังหน่อยนะข้างบ้านเปิดเสียงดังมากนะผม ยางแตกอาจจะคุมยากหน่อยนะ ดูกันนะผมว่าเป็นไง ถ้ายางแตกตำรวจมันตามมาไม่ติดเลยนะ ไม่เป็นไรนะผมแล้วขอซ่อมได้หนึ่งรอบนะ พลาดไปนิดเดียวนะยางแตกนะผมถ้ายางไม่แตกคือสบายเลย รถตำรวจก็เริ่มจะพังแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครจะพังก่อนนะผมแต่รถเรายังฟังไม่ขึ้นเลยแค่ยางแตก จาก R3 แตกก็200กว่านะผม R35 ถ้ายางแตกก็น่าจะ200กว่า200กว่าอยู่นะผม คือยังสบายอยู่นะ ถ้าเป็นรถจริงเนี่ยล้อหลุดไปทั้งดุ้นนะผม เริ่มต้องใช้เหินหนีนะ เริ่มต้องเหินหนีนะผมเพราะว่าเราเสียเปรียบนะยางเราแตกนะผม เหินหนีได้ก็ต้องเหินหนีไปก่อนนะแล้วค่อยเอาใหม่นะผม ผมรอดูต่อไปนะผมว่าจะเป็นยังไง ลูกตาน้ำ เพิ่งเคยมาเห็นนะผมนะเนี่ย แตกหมดแล้วนะ แต่หนึ่งยังทิ้งตำรวจห่างอยู่นะผมถ้าเป็นอาร์ม2นี่คือจบแล้วนะ คนขับก็ฝีมือดีนะผมว่าแถวนี้สวยนะผมไม่เคยมาเลยแถวนี้เซิร์ฟนี้นะ ตำรวจจะตามติดๆนะ จอดยิงอยู่เรื่อยๆนะผมแตกสองนะตอนนี้ ดูก่อนนะผมหนีให้ถึงที่สุดนะ ยางแตก2ล้อนะขอซ่อมนะผม
ลุงลงไหนลงไหนเอาของ
ขอซ่อมแป๊บหนึ่งนะผมต้องขอซ่อมนะมันแตก2ล้อนะผมนี่
ใช่เหรอ ขอได้ไหม
ซ่อมได้ซ่อมได้ ซ่อมได้แต่รถตำรวจเนี่ยควันขโมงเลยแหละ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ รถตำรวจควันขึ้นแล้ว
คัน นี้จูนไหมเนี่ย
ยังเลยครับยังไม่ได้จูนเลยเดี๋ยวจูน
ไปครับผมฟอร์ด S2 นะผม ต้องอย่าพลาดยางแตกนะแต่ผมปิดประตูก่อนนะ ประตูมันชอบเปิด แล้วนะ ของฟิวเลยนะผมเสียงกระสุน ตัวคลิปตัดนะผมเมื่อกี้ ตำรวจเริ่มแย่นะผมควันขึ้นนะ โหยจอดนึกว่าจอดรอนะ พลาดไม่ได้นะผมเดี๋ยวแตกอีกนะถ้าแตกอีกเรื่องนี้ก็ซ่อมไม่ได้แล้วนะผม เดี๋ยวดูนะ ยาวหน่อยนะผมเทสนี้ เหินไปไหนนี่โห ถ้าพลาดคือหล่นน้ำเลยนะผมนี่ ตำรวจไม่ตามนะผม ตำรวจไม่ตามนะผมจอดอยู่ข้างบน
มันไม่
ครับผมตำรวจไม่ตามตำรวจไม่ตาม
มาไม่มา
ครับผมเคสนี้ก็จบอีกแล้วนะผมนี่
ไหวหรือเปล่า
ครับผมเดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวผมจะถ่ายอัดใหม่นะผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะผม เดี๋ยวมาดูนะถ้ามีอีกเดี๋ยวอัดอีกนะผม ขอบคุณครับผม